สวัสดี ฉันคือโลกของคุณ โลกที่คุณอาศัยอยู่มาตลอด ฉันเคยสวยงามแบบนี้ ฉันเคยมีสีฟ้าของท้องทะเล และสีเขียวของผืนป่า แต่วันนี้ ฉันเปลี่ยนไปเพราะคุณ
สวัสดีครับ โลกเรามีสิ่งสวยงามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลอันกว้างใหญ่ หรือสิ่งมีชีวิตในทะเล ทั้งบนบกและในทะเล อยู่ด้วยกันเป็นความสวยงามของโลกนี้ ทะเลไม่ได้เป็นแค่แหล่งน้ำ มันคือชีวิต มันคือความงามที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ ลองจินตนาการถึงโลกใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลาย ปะการังหลากสีที่พลิ้วไหวตามกระแสน้ำ ฝูงปลาที่เคลื่อนไหวอย่างสวยงาม เต่าทะเลที่ว่ายอย่างช้าๆอย่างมีความสุข สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้อยู่เพียงลำพัง พวกเขาพึ่งพาอาศัยกัน เป็นแหล่งเครือข่ายแห่งความสมดุลที่ธรรมชาติใช้เวลานับล้านปีสร้างขึ้นมา แต่ทุกวันนี้สิ่งที่ทะเลต้องเผชิญไม่ใช่แค่คลื่นน้ำหรือคลื่นลมตามธรรมชาติ แต่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและทิ้งไว้เบื้องหลัง วันมีขยะทั้งจากมือของเราโดยตรง หรือจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลสู่มหาสมุทร พลาสติกที่เราทิ้งไปเมื่อวาน ถุง ขวด หลอด หรือแม้แต่เศษเล็กๆของบรรจุภัณฑ์ ไม่ได้เสียหายหรือหายไปไหน แต่ลอยอยู่ในน้ำทะเล แปลงกายเป็นผู้บุกรุกที่เงียบสงัดแต่ทรงพลัง การกระทำเพียงเล็กน้อยของเรา การทิ้งถุงพลาสติก การไม่แยกขยะ หรือมองข้ามผลกระทบในระยะยาว มันสะสมจนกลายเป็นภัยคุกคามที่ทะเลไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ และรวมถึงสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบจากขยะโดยฝีมือของมนุษย์
Plastic pollution is killing wildlife and devastating the ocean. Whales, turtles, and seabirds are choking on plastic. More than half of all sea turtles surveyed have ingested it. And it's expected that ninety-nine percent of seabirds will have ingested it by twenty fifty. But it doesn't have to be this way.
Canada has started taking action against plastic pollution. But right now, the plastic industry is suing the government over it. If these companies win this case, it could undo Canada's progress. And plastics will continue to flood into the oceans. We can't let this happen. We must defend the laws that stop plastic pollution and hold big plastic accountable. The plastic industry produces more than four million tons of plastic waste in Canada every year. Over ninety percent ends up in the environment. Plastic pollution is deadly to wildlife, to the ocean, and to the planet. Over ninety percent of Canadians support action to reduce plastic pollution. The oceans and wildlife need our help right now to protect them from the dangers of plastic. Will you join us?
บางคนอาจจะบอกว่า ฉันคนเดียวช่วยอะไรได้ แต่ถ้าทุกคนคิดแบบนั้น โลกเราจะเป็นอย่างไร
มนุษย์ค่ะ คือคนที่จะผลกระทบจากการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ คือผึ้งเนี่ยลดลงทั่วโลกเลยนะคะ เป็นปรากฏการณ์รังผึ้งล่มสลาย ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผึ้งงานจากรัง หรือว่านิคมผึ้งพันธุ์เนี่ยหายไปอย่างฉับพลันเลยค่ะ
ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลายภูมิภาคทั่วโลกเผชิญกับคลื่นความร้อนที่หนักที่สุดเป็นประวัติการณ์ทั้งทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป ไปจนถึงเอเชีย ต่างต้องใช้ชีวิตอยู่กับอุณหภูมิที่ทะลุ สี่สิบ องศา ในขณะที่ปรากฏการณ์เอลนิโญบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก และทะเลแอตแลนติก ก็ส่งผลให้อุณหภูมิผิวน้ำนอกชายฝั่งฟลอริดาสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน แนวปะการังโดยรอบฟอกขาวครั้งใหญ่และกระต่ายโดยสมบูรณ์ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเห็นตรงกันว่าถ้าหากอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกแตะ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส โลกจะตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศจนไม่อาจหวนกลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว
ความจริงคือ คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณเลือกเดินแทนการใช้รถยนต์ ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธถุงพลาสติก และทุกครั้งที่คุณเลือกบริโภคอย่างมีสติ คุณกำลังเปลี่ยนโลก มันอาจจะดูไม่มีผลในทันที แต่ลองจินตนาการดู ถ้าคนพันคน เลือกทำในสิ่งเดียวกัน ถ้าคนล้านคนเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆแบบคุณ ลองมาคิดดู วันนี้คุณจะเริ่มเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆได้บ้าง บางทีอาจจะเริ่มจากถุงผ้าตอนไปซื้อของ หรือใช้กระบอกน้ำของคุณแทนขวดพลาสติก หรือบางทีอาจจะปิดดวงไฟที่ไม่ได้ใช้ หรือเลือกใช้พลังงานสะอาดที่บ้าน การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มจากก้าวแรก และก้าวนั้นเป็นของคุณ คุณไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบในวันเดียว แต่คุณต้องเริ่ม
ฉันคือโลกของคุณ โลกที่ยังรอให้คุณช่วยรักษา คุณมีโอกาสสร้างอนาคต อนาคตที่เต็มไปด้วยชีวิตและความสุข วันนี้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มจากตัวคุณเองและให้เราเดินไปด้วยกัน เพราะโลกของเรายังมีความหวัง ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดพยายาม อนาคตอยู่ที่คุณเลือก